ต่อไปเป็นวิธีพิมพ์ข้อความโดยที่ไม่ต้องพิมพ์นะคะ ไฟล์งาน ดูสิคะ พิมพ์ยาวเลยอะแล้วก็พิมพ์ถูกด้วยนะ อีโมจิเนี่ยเหมือนของ iPhone เลย น่ารักมาก ๆ เลย ออยกำลังแอบเล่นเกมหรือว่าดู YouTube อยู่แล้วเจ้านายมาเนี่ย ปึ้ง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 ปิดเร็วมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ออยจะมาแชร์คีย์ลัดที่ทำให้ทุกคนทำงานได้เร็วขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะเป็นคีย์ลัดที่อยู่ใน MacBook ของเรานี่แหละบางทีซ่อนอยู่นะ เราอาจจะยังไม่รู้ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ทำตามคลิปนี้แล้วทำไม่ได้เนี่ยก็ให้กดเข้าไปในคีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็จะมีตั้งค่าอยู่ หรือว่าจะลองทำตามคลิปไปก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าทำไม่ได้แล้วค่อยเข้าก็ได้นะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าคีย์ลัดที่ออยเอามาฝากทุกคนวันนี้เนี่ยมีทั้งแบบ gesture ก็คือที่เราปัดบน trackpad นี้ แล้วก็แบบ shortcut ก็คือการกดปุ่มต่างๆ บอกเลยว่า trackpad ของ MacBook เนี่ยทำอะไรได้มากกว่าที่เราคิดแน่นอน อย่างแรกเลยนะคะก็คือการซูมเข้าซูมออกหลายๆคนก็คงรู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าเกิดเราใช้ สอง นิ้วเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็สามารถเลื่อนได้ หรือว่าซูมเข้าซูมออกแบบอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ามีอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราซูมเข้าซูมออกอย่างรวดเร็วก็คือการ double tap ค่ะอ่าแล้วถ้าเรา double tap อีกทีนึงปุ๊บปุ๊บใช้ สอง นิ้วแบบนี้นะคะ ก็จะซูมเข้าซูมออกได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมาสำหรับคนที่เปิดหน้าต่างเยอะๆ แล้วไม่อยากปิดทีละอันเพื่อกลับไปที่หน้าเมนูนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆโดยการใช้ สี่ นิ้ว แล้วเราก็ขยุมเข้าแบบนี้ปุ๊บอ่าก็จะได้เมนูมาเต็มเลยนะคะ ไม่ต้องมาปิดทีละอัน ทีนี้เราก็ถ้าจะกลับไปหน้าเดิมเนาะกางปุ๊บอ่ากลับมาแล้วค่ะ ต่อมาสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนโปรแกรมเร็วๆนะคะออยมี สอง วิธี วิธีแรกก็คือใช้ สี่ นิ้วแล้วก็เลื่อนขึ้นแบบนี้ปึ้งถ้าเกิดเราเปิดโปรแกรมไว้เยอะๆเราก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราอยากได้โปรแกรมไหน อีกวิธีหนึ่งนะคะ ง่ายๆ โดยการใช้ สี่ นิ้ว เลื่อนไปอีกทางหนึ่งนี่ก็จะเป็นโปรแกรมที่เราใช้ก่อนหน้าแล้วค่ะ อันนี้สะดวกมากๆนะ เวลาที่เราทำงานแล้วเราอยากจะเอาจากในเน็ตไปใส่ใน Word เนี่ยสะดวกมากเลยค่ะ ต่อไปมาต่อกันที่ shortcut บนคีย์บอร์ดของเรานะคะ ใครที่อยากเป็นเซียน MacBook เนี่ยห้ามพลาดเลย หลายครั้งนะคะที่เราเข้าเว็บต่างประเทศแล้วก็เจอคำศัพท์ที่ไม่รู้เนี่ยก็ต้องก๊อปไปวางที่แอป Translate หรือว่า Google Translate ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าใช้ MacBook เนี่ยไม่ต้องเลยนะ วิธีง่ายๆก็แค่เราชี้ไปที่คำที่ไม่รู้นะคะ อย่างออยชี้ไปที่คำว่า images แล้วก็กด Control Command แล้วก็ D ก็จะขึ้นความหมายมาให้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นความหมายภาษาอังกฤษนะ แต่ถ้าเกิดเราเลื่อนขึ้นไป นี่ก็จะเห็นว่ามีความหมายภาษาไทยด้วยอยู่ที่การตั้งค่าภาษาของเครื่องนั้นๆค่ะ ต่อไปเป็นวิธีพิมพ์ข้อความโดยที่ไม่ต้องพิมพ์นะคะ บางทีออยก็ขี้เกียจพิมพ์เองนะ บางทีอยากจะแบบแค่พูดแล้วเขาก็พิมพ์ให้เลยทำได้ไหม วิธีก็ง่ายๆแค่เรากดฟังก์ชันสองที่ปึ้งปึ้งนี่ก็จะขึ้นไมโครโฟนมาให้แล้วค่ะ ดูซิจะสามารถพิมพ์ตามที่ออยพูดได้หรือเปล่า ดูสิคะ พิมพ์ยาวเลยอะแล้วก็พิมพ์ถูกด้วยนะ ซึ่งสามารถทำได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยนะคะ อยู่ที่การตั้งค่าของเราค่ะ มาถึงข้อ หก แล้วนะคะ ต่อไปเป็นวิธีแคปหน้าจอแบบง่ายๆ ซึ่งออยเอามา สาม วิธีด้วยกัน basic นะคะ พื้นฐานเราก็กดที่ Command Shift สาม สี่ แล้วก็ ห้า นะคะ ซึ่ง Command Shift สาม จะเป็นการแคปทั้งหน้าจอ ส่วน Command Shift สี่ จะเป็นการแคปแค่บางส่วนค่ะ นี่สังเกตว่า cursor ของเราจะเปลี่ยนไปนะคะ เราสามารถลากได้เลยว่าเราอยากแคปส่วนไหนบ้าง ปึ้ง เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเป็น Command Shift ห้า นะคะ พอกด Command Shift ห้า ปุ๊บ ก็จะมีให้เลือกเลยค่ะว่าเราอยากแคปแบบไหน แคปทั้งหน้าจอหรือว่าแคปเป็นบาง window ค่ะ เดี๋ยวออยลองเลือกให้ดู นี่ก็จะเห็นชัดเลยว่าสามารถเลือกได้ว่าจะแคปหน้าไหน สมมติออยแคป window นี้ ปึ้ง ก็จะมาแค่ส่วนนี้ค่ะ นอกจากแคปบางส่วนแคปเป็น window แล้วยังมีการ record จอได้ด้วยค่ะ record ทั้งหน้าจอหรือว่า record แค่บางส่วนได้ด้วย ต่อไปวิธีที่ เจ็ด นะคะสำหรับคนที่มีไฟล์งานเยอะๆ มีไฟล์หลายๆ ไฟล์เนี่ยแล้วจะหาไฟล์ก็หายากใช่ไหมออยมีวิธีหาง่ายๆ โดยการที่เรากด Ctrl แล้วก็ Space Bar ค่ะ นี่ก็จะขึ้น Spotlight Search ให้เราใช่ไหมแล้วก็สามารถพิมพ์สิ่งที่ต้องการได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใครขี้เกียจพิมพ์ก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงอย่างที่ออยบอกได้ ไฟล์งาน เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ขึ้นเป็นไฟล์งานให้เราค่ะอ๋ออย่าลืมปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาเยอะแบบนี้ ต่อไปนะคะสำหรับคนที่อยากหาอะไรเร็วๆผ่าน Safari โดยที่เราไม่ต้องกดเปิดโปรแกรม Safari เองง่ายๆเลย แค่เรากด Command แล้วก็กด L ค่ะ นี่ Safari ก็ขึ้นมาให้เรานะคะ เราก็สามารถ search สิ่งที่เราต้องการได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับคนที่อยากพิมพ์แบบมีอีโมจิแต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้เลยค่ะ กด Control Command แล้วก็ Space Bar นี่อีโมจิก็ขึ้นมาให้เราแล้วนะคะ ซึ่งอีโมจิเนี่ยเหมือนของ iPhone เลย น่ารักมากๆเลย มาถึงข้อที่ สิบ แล้วนะคะสำหรับคนที่เวลาเล่นคอมอยู่เราจะลุกไปที่ไหนเราไม่อยากให้คนมาแอบเล่นคอมของเรานะคะ ไม่ต้องกด sleep เอง วิธีทำง่ายมากๆ แค่กด Command Control แล้วก็กด Q ค่ะ ปึ้ง ทีนี้คอมเราก็จะเป็นโหมด sleep แล้ว คนแอบมาเล่นไม่ได้นะ และนอกจากจะล็อกหน้าจอให้เราแล้ว Q ยังทำอย่างอื่นได้อีกนะ สมมุติว่าออยกำลังแอบเล่นเกมหรือว่าดู YouTube อยู่แล้วเจ้านายมาเนี่ย อยากจะปิดโปรแกรมเร็วๆให้ทันเจ้านาย วิธีง่ายๆเลยค่ะ กด Command แล้วก็กด Q ปึ้ง โปรแกรมก็จะปิดให้เรา เราสามารถกดรัวๆได้ด้วยนะ ปึ้ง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 ปิดเร็วมากเลยค่ะ เจ้านายไม่ทันแน่นอน ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคีย์ลัด MacBook ที่ออยมาฝากทุกคน ก็ลองไปใช้กันดูนะคะ จะได้ใช้ MacBook เซียนมากขึ้น หรือว่าถ้าเกิดใครมีคีย์ลัดอื่นๆเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ และที่สำคัญ ถ้าชอบทริคดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กด Follow ให้ออยด้วยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี สวัสดีค่ะ